น้อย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  โอ้ หัวใจ ของเรา สุดระบมซบเซาเหมือนดังถูกไฟเผาผลาญ เมื่อมองลานพยาบาลเห็นรถวิ่งผ่านหน้ามา โอ้ยอดชีวาของน้องพิการทั้งกาย สิ่งที่เหลือมา ให้ดู โอ้พอชมดูพี่มีแต่เพียงแขนซ้าย พี่ไปรบไปรี เพราะเป็นหน้าที่ของชาย พี่เจ็บเพียงกายเพราะใจรักพระเทิดองค์ราชัน เจ็บเพียงแค่นี้นะพี่ไม่คิดไหน รักพี่เหนือดวงชีวัน รักเดียวคือยอดเทิน หากจะพิการน้องก็ไม่พลันหวั่นเกรงโอ้ทหารไทย ทุกคน เจ็บก็จำต้องทนมิยอมให้ใครข่มเหง เลือดจะไหลสองกายเขาพลีเพื่อชาติเราเองเกียรติไทยราเบงน้องเองภูมิใจได้เป็นทหารน้อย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  น้อยน้อย น้อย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  เจ็บเพียงแค่นี้นะพี่ ไม่คิดไหน รักพี่เหนือดวงชีวัน รักเดียวคือยอดทาน หากจากพี่การน้องก็ไม่กันวันเกรงโอ้ทหารไทย ทุกคน เจ็บก็จำต้องทนไม่ยอมให้ใครข่มเหง เลือดจะไหลสองใจ เขาพลีเพื่อชาติเราเอง เกียรติไทยราเบงน้องเองภูมิใจได้เป็นทหารน้อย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  น้อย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 
สวัสดีครับก่อนลูก
ค่ะ
ค่ะจบก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของ
คนจำได้คนนี้
ลูลูนะคะ